สวัสดีครับผมอาจารย์บิ๊กจ่อยนะครับ หลังจากเข้านะครับเดี๋ยวรู้จักกันมาตั้งหลายปีนะครับ ในวงการกีฬานะครับ กะ คิดจังไดครับคือเด็กเข้ามาในวงการ ไอ้นักการเมืองท้องที่ท้องถิ่นครับลองบอกสู่ฟังนะครับ ในระยะไอ้ช่วงวัยครับของอาจารย์นะครับผม
ครับกะสวัสดีอาจารย์แบงค์นะครับกะสบายดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับกะ อ่า ที่ไปที่มาของผมนะครับก็คือ อ่าเป็นคนบ้านนอกแหละครับพ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวนาก็มี อ่าฐานะถือว่ายากจนแหละครับใน หมู่บ้าน ครับก็ได้เรียนจบประถม อ่าอยู่โรงเรียนบ้านเกิดคือบ้านโนนขามแล้วนะครับพอจบป หกแล้วก็บ่คิดว่าเจ้าของสิไปไสนะครับก็สิเป็นคน อ่าอยู่กับไร่กับนานะครับ ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ว่าก็ โชคดีนะครับมีโอกาสได้ บวชเรียนนะครับ จบป หกมาได้ปีหนึ่งกับบวชเรียนบวชเป็นสามเณร จากนั้นนะครับก็หลวงนาหลวงลุง ก็ได้นำผ้า ไปเรียนหนังสืออยู่ในเมืองนะครับอยู่วัดทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลก็มีโอกาสได้เรียนทั้งทางโลกทางธรรม ทั้งนักธรรม ตรีธรรมโทธรรมเอกแล้วก็เรียนม หนึ่งม สองม สามม สี่ม ห้า ม หก แล้วก็เรียนปริญญาธรรมนะครับปทหนึ่งสองพอจบม หกแล้วนะครับอยู่วัดทุ่งศรีเมือง อ่าหกปีนะครับ ก็ ศึกษาลาเพลาเพศนะครับไปแสวงหาความฝัน ก็เข้ากรุงเทพกับหมู่นะครับอ่ากับหมู่บ่กี่คนนะครับบ่ฮู้จักไผนะครับไปกับหมู่ ปัจจุบันหมู่เพิ่นก็เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการอยู่ เทศบาลนาโพล่ะครับ ไปไปนำกันแล้วก็ไป พักอาศัยนำหมู่นำพวกนะครับจากนั้นก็เรียนหนังสือเฮ็ดงานนำเรียนนำนะครับเรียนรามคำแหง ในช่วงแรกๆก็ ค่อนข้างจะ อัตคัดขัดสนพอต้องเรียนต้องส่งเจ้าของเรียน แล้วก็ ต้องพึ่งพาเจ้าของนะครับ แต่ว่าก็กว่าจะ เรียนจบปริญญาตรีก็ สมบุกสมบันพอสมควร แต่ว่า หลังจากเรียนจบแล้วนะครับก็ มีทางเลือกค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับมีโอกาสไปสอบหลายๆแห่งถ้าเป็นหน่วยงานราชการนี่ก็สอบเกือบทุกที่แหละครับไปสอบปลัดอำเภอสอบ กรมสำนักงานคุมประพฤติ แล้วก็หลายๆแห่งนะครับที่เปิดสอบ สอบได้หลายสอบหลายหม่องบางหม่องก็ได้ขึ้นบัญชีไว้ อ่าบางหม่องกะ สอบบ่ผ่านครับกะ จากนั้นก็มีโอกาสได้ไป อ่าในช่วง ชีวิตฮักเหนะครับชีวิตฮักเหก็คือว่าปกตินี่จะเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพล่ะเฮ็ดงานในกรุงเทพ เฮ็ดเฮ็ดงานบริษัทต่างๆก็เรียนรู้งานต่างๆในในอ่ารูปของของของงานบริษัทเนาะครับ อ่าแต่ว่า ในช่วงที่ไปสอบน่ะก็ไปสอบไปสอบอ่าไปคัดเลือกเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมมส อ่าก็คือ ใจจริงจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมักงานทางด้านสังคมเป็นคนที่ อยากเฮ็ดงานเพื่อพี่น้อง ประชาชนเพื่อพี่น้องในชุมชนมากกว่าที่อยู่ในในบรรยากาศในเมืองเนาะครับเพราะว่าอ่า รู้สึกว่าในเมืองอยู่มาดนก็ ก็รู้สึกเบื่อเบื่อกับ หลายๆอย่างการดิ้นรน อ่ารถก็ติดอ่านั่งรถเมล์ก็ติดนะครับบรรยากาศมันก็บ่ให้แต่ก็เป็นคนมักชุมชนมากกว่าก็เลย อ่าไปคัดเลือกเป็น อาสาสมัครมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมมสซึ่งเป็นงานงานของสาย เอ็น จี โอ นะครับ ก็ จากนั้นก็ พอได้รับเลือกนะครับได้รับเลือกเป็นอาสาสมัครรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดของมส ก็พอดี เอ่อทาง กรุงเทพมหานครนะครับเพิ่นได้มีหนังสือเรียกโตบรรจุนะครับตอนนั้นสอบคู่สลช คู่ศูนย์ศูนย์ชุมชนนะครับศูนย์เรียนรู้ชุมชน ของกรุงเทพนะครับแต่ละเขตแต่ละเขตผมสอบในของเขตบางกอกเนาะลำดับที่หกสิบกว่านะครับ เขาก็เรียกบรรจุ เรียกบรรจุ อ่าให้เป็นรายงานโตพอดีมือนั่นนะครับผมกับ ปฐมนิเทศอยู่กับมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมอยู่เมืองเลย ผมก็ตัดสินใจว่าเจ้าของสิ ไปทางใดนะครับระหว่างอาชีพราชการซึ่งมัน มั่นคงเนาะครับ แล้วก็กับมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมเฮ็ดงานกับ คนยากไร้นำ หมู่บ้านนำชุมชนนะครับ ซึ่งด้อยโอกาส ผมก็ตัดสินใจ เฮ็ดงานอาสาสมัครครับเฮ็ดงาน เอ็น จี โอ ซึ่งค่าตอบแทนมันต่างกันแฮงเลยครับอาจารย์ต่างกันหลายนะครับ ค่าตอบแทนของตอนนั้นมันอาจจะ หกพัน หกพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าบรรจุครูเขาก็มีโอกาสก้าวหน้านะครับแต่ผมก็เลือกทั้งนั้น นะครับสุดท้ายก็ได้ไปเฮ็ดงานกับ มูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมมส ก็เลยได้เห็น ก็ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองเพชรบูรณ์อยู่เมืองเลยนะครับเรียนรู้กับเฮ็ดงานกับชุมชนกับหมู่บ้านไป ฝังโตแล้วก็เฮ็ดงาน พัฒนาองค์กรชาวบ้านเฮ็ดงาน อนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้นะครับป่าชุมชนเป็นต้นนะครับ พอจากนั้นนะครับจาก หลังจากนั้นแล้วนะครับกับ มาสอบ สอบงานราชการนะครับเป็นของหน่วยงานราชการคือสำนักงานปปสสำนักงานกระทรวงยุติธรรม ก็เลยได้ก็เป็นสายที่เฮ็ดงาน เกี่ยวกับชุมชนคือกันล่ะครับเป็นงานงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่คอย support สำนักงานปปสนะครับ ก็ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่หลายปีนะครับเฮ็ดหลายปีแล้วก็ พอจากนั้นนะครับประมาณเกือบเกือบสิบปีพุ่นละอาจารย์แล้วก็
อายุจังหวัดเด็ก
ครับอยู่โคราชครับตอนตอนนั้นอยู่โคราชแต่ว่าก็รับผิดชอบอีสานใต้เนาะครับ
โคราช อีสาน
รับผิดชอบรับผิดชอบอีสานใต้ ภาคอีสานแปดจังหวัดอีสานหลักก็ได้ไปเบิดนะครับ ไล่มาตั้งแต่ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์ ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลอำนาจยโสนะ ก็ได้ไปเรียนไปเห็น หลายสิ่งหลายอย่างนะ พ่อ คิดว่าเจ้าของอายุหลายขึ้นแต่ว่า ก็เป็นคนที่เที่ยวมาบ้านบ่อยได้ครับเที่ยวมาบ้านบ่อยเพราะเป็นคนเฮ็ดกิจกรรม อ่าไว้ง่ายว่าเป็นนักนัก นักไอ้กิจกรรมทางสังคมมาตั้งแต่ช่วง นักศึกษาพุ่นล่ะ
แต่วัยรุ่น
แม่นตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นนะครับก็ อ่ามาบ้านก็เที่ยวมาบ้านมาซอย support สนับสนุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พาไทบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับพออยู่หลายขึ้นก็เลย เลยว่าอยาก อ่า กลับมาบ้าน พัฒนาบ้านเจ้าของก็เลยได้มาช่วงขั้นตอนนั้นก็จะมาเฮ็ด กิจกรรมกับเด็กน้อยคือเฮ็ดฟุตบอลคืออาจารย์เห็นนั่นแหละครับ
โอ้
อ่าสอนเขาไปสอนเด็กน้อย ซอยครูอาจารย์นะครับในโรงเรียน แล้วก็เฮ็ดทีมฟุตบอลขึ้นมาไล่มาตั้งแต่ระดับหมู่บ้านระดับตำบลระดับอำเภอ มาเป็นแชมป์จังหวัดอ่าไประดับภาค ตั้งเป็นสโมสรอาชีพนะครับแม่นสโมสรโนนขามยูไนเต็ดก็จดทะเบียนถูกต้องนะครับก็อ่าก็ได้สมัคร อ่าเข้าแข่งขันไทยวูเมนลีกนะครับเป็นลีกฟุตบอลหญิงอาชีพครั้งแรกตอนนั้นก่อนก่อนโควิดนะอาจารย์ อ่าช่วงนั้นก็บูมแห้งนะครับก็ถือว่า อ่าพาเด็กน้อย ตามหาฝันนะครับอย่างที่อาจารย์เห็นก็เฮากับคุกคีกันอยู่ประจำนะครับเนาะก็ได้พ้อกันนะครับอ่าจากนั้นก็ก็มีช่วงโควิดก็ อ่าซาซาไปนะครับการเฮ็ดกิจกรรมหยังก็ซาบานพอดีมันก็มีเป็นช่วงที่ปีหกสองนั่นเป็นช่วงเลือกตั้ง นักการเมืองเลือกตั้งสสระดับประเทศ อ่าผมผมก็ อ่ามีโอกาสคลุกคลีกับสสท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปซอยเพิ่นอ่าเป็นทีม อ่าเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งให้เพิ่นช่วงหนึ่งนะครับอ่าพอเพิ่นได้รับเลือกตั้งแล้ว อ่าอ่ามันก็เป็นคิวของนักการเมืองท้องถิ่นคือเทศบาลเขาเลือกตั้งปีหกสี่ ผมก็เลยตัดสินใจลงเล่นการเมืองท้องถิ่นนะครับอ่าเหตุผลที่เล่นการเมืองท้องถิ่นบ้านเกิดเจ้าของก็ย้อนว่าคือปกติเจ้าของเป็นคนที่เกิดมาจาก อ่า คนส่วนมาก ไว้ง่ายว่าเป็นคนของของประชาชนนะเพราะว่าตั้งแต่เฮาบวชเรียนบวชเรียนเป็นนิดหน่อยปกติถ้าเฮาบ่ได้บวชเฮาก็บ่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแม่นบ่ครับ เฮาก็บวชได้กินข้าวบาตรได้กินข้าวพี่น้องประชาชน แล้วก็พอเฮาเรียน ยืมยืมทุนของกยศน่ะของซึ่งเป็นเงินภาษีพี่น้องเฮ็ดให้เฮาเรียนได้นะครับเรียนจบผมก็เรียนทางด้านรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์การการปกครองโดยตรงนะครับ
โอ้จบรัฐศาสตร์
อ่า แม่นจบรัฐศาสตร์ครับอ่าการเมืองการปกครองโดยตรง กะก็เพื่อว่าเจ้าของสิมีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถนั้นมา อ่าตอบแทนพี่น้องมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ชุมชนเจ้าของเพราะว่าโดยปกติก็บ่คิดว่าเจ้าของสิไปอยู่ในเมืองง่ายหน้า เพราะว่า นิสัยมันก็อยู่บ่ได้อยู่แล้วนะครับบ้านเฮา อ่ายังขาดคนที่มีความรู้ขาด อ่าคนหนุ่มคนสาวที่มีอุดมการณ์ที่สิมาซอยเปลี่ยนผ่าน นะครับคอยพัฒนาบ้านเจ้าของเพราะว่าลูกหลานเฮา มีโอกาสแล้วก็ต้องไปทางอื่นก่อนนะครับผมเองก็มองในมุมนั้นนะครับผมก็เลยมาเสนอตัวเป็นทางเลือกให้พี่น้อง ซึ่งก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในตำบลกุดประทาย ค่อนข้างสูงเลยล่ะครับเพราะว่าเป็นคนใหม่คนแรกนะครับเป็นคนแรกนะครับ อ่า
สมัครครั้งแรกเลยมัน
สมัครครั้งแรกครับสมัครครั้งแรกแล้วก็
ครั้งแรกเลย
อ่าเคร่งครัดในกฎหมายเลือกตั้งอย่าง ทุกข้อนะครับโดยเฉพาะเรื่อง อ่าเข้าใส่งบประมาณที่ ใส่เฉพาะกกต.อนุญาตนะครับ เป็นเสียงคะแนนเสียงที่บริสุทธิ์อีหลีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คะแนน ก็เลยได้เป็น ตัวแทนพี่น้องในตำบลกุดประทายนะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลกะใกล้จะเบิดวาระแล้วครับอาจารย์ กะแต่ว่าการเฮ็ดฟุตบอล กะมันก็บ่มีเวลาเฮ็ดคือเก่านะครับเนาะน้องๆรุ่นรุ่นที่เฮาเฮ็ดนั่นกะ มีโอกาสไปศึกษา มีการมีงานทำนะครับเรียนจบเป็นครู อ่าเป็น อ่าไว้ง่ายว่ามีอนาคตหลายๆคนดีแห้งนะครับติดต่อสื่อสารกับน้องๆนะครับก็เหมือนกับว่าแต่ว่ามีโอกาสก็ก็บ่ได้ถิ่มนะครับงานกีฬาครับก็ก็ก็สิประมาณนี้อาจารย์ที่ที่ที่ผ่านมานะครับ
เรา ไอ้บรรยากาศนะครับไอ้ หลังจากเขาว่าเป็นสมาชิก ไอ้ของที่โรงเรียนแล้วมันมันต่างกันบ่จาก ชีวิตประจำวันของที่ตั้งแต่ก่อนกับตอนนี้ที่ว่าเขาว่าเป็นสมาชิกกับที่วันนี้เป็นนะ
โอ้โหครับอ่าถามว่าต่างบ่นะครับก็โดยโดยปกตินะครับ ก็โดยโดยโดยวิถีชีวิตของผมนะครับเป็นคนที่ในช่วงที่บ่ได้เป็นหยังเนาะครับผมก็คลุกคลีอยู่กับชุมชนนะครับ ซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เพิ่นให้ไทบ้านนะครับซอยให้คำปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยง อ่าผมจะมีกลุ่มกลุ่มที่ร่วมโตกันอย่างกลุ่มชมรมบัณฑิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดนะจะเป็นกลุ่มร่วมกันของคนหนุ่มสาวนะครับที่อ่าเพิ่นไปเรียนจบแล้วนะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นแต่ว่าก็สิสื่อสารประสานกันเฮ็ดกิจกรรมในชุมชนนะครับอย่างเช่นอ่าเป็นพี่เลี้ยงให้ไทบ้านเฮ็ดกิจกรรมต่างๆหรือเฮ็ดอ่ากิจกรรมกับเยาวชนนะครับที่มันมันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นะอาจารย์เป็นการร่วมกลุ่มนะครับอ่าหรือแม้แต่งานที่ที่เป็นงาน ที่พี่น้องต้องการ องค์ความรู้ต้องการพิธีกรต้องการวิทยากรนะครับพิธีกรงานศพนี่ผมก็ อ่า เป็นให้ได้นะครับก็ อ่าไว้ง่ายว่าเป็น พิธีกร งานศพเป็นร้อยๆศพจนเขาว่าอ่าพิธีกรจิตอาสาร้อยศพละ <laughs> นะครับก็คือเขามีความสามารถทางด้านใดเขาก็พยายาม อ่า support ซอยเพิ่นเต็มที่นะครับอ่าบรรยากาศในการว่าเปลี่ยนแปลงบ่ระหว่างกับเป็นสมาชิกกับปกติผมก็ว่าก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังหลายนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็น ก็เห็นหลายๆอย่างนะครับอย่างอย่างความคาดหวังในช่วงที่เฮาเป็นกับช่วงที่เฮาบ่เป็นก็ต่างกันอยู่ นะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมได้รับเลือกจากพี่น้องมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม คะแนนนี่เป็นคะแนนบริสุทธิ์ซึ่งบ่ได้มีหยังให้บ่ได้มีหยังตอบแทนให้พี่น้อง บ่มีผลประโยชน์แลกมานะครับเขาให้โอกาสให้โอกาสว่าเฮาเป็นคนที่ มีความรู้เรียนจบเป็นบัณฑิตมาพอจะพึ่งพาเฮาได้นะครับความคาดหวังมันก็สูงนะครับ ก็อ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ อ่าสิ่งที่เฮาอยาก อยากเห็นอยากเปลี่ยนแปลง มันก็ อ่า บรรยากาศมันก็ต่างกันอยู่ครับอย่างเช่น อ่าอย่างที่ผมเห็นเห็นครั้งแรกเนี่ยผมผมเป็นคน เดินหาเสียงกับพี่น้องนะครับจะเดินไปเกือบทุกเฮือนคนทุกหมู่บ้านอ่าทีมงานผมเนี่ย ทีมงานผมนี่จะซอยผมส่วนมากเนี่ยคือเฮาเฮาสิบ่มีต้นทุนเนาะครับสิบ่มีต้นทุนในการว่าจ้างเพิ่นหลายนะครับเพิ่นก็อยากเข้ามาซอยเป็นผู้ซอยหาเสียงแต่เฮาก็บ่มี อ่าทุนที่สิจ้างเพิ่นในอ่าเป็นผู้ซอยหาเสียงได้หลายเพิ่นก็มาซอยเฮาครับบางคนเนี่ย อ่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเตรียมมาซอยเฮาบางคนก็ซอยซอยทุนซอยหยังซั่นนะครับน้องนุ่งเนี่ยอ่าที่เฮาบางคนเฮาบ่ฮู้จักบ่สนิทสนมมากมายแต่ว่าบางคนนี่ ออกออกค่าใช้จ่ายซอยเฮาพร้อมเนี่ยอาจารย์นะครับนี่คือน้ำใจที่ที่เฮาเห็นเพราะเขาก็อยากได้ อยากให้เฮามาเป็นตัวแทนประมาณนั้นนะครับมันก็ ครั้งแรกก็คือเห็นน้ำใจของของคนที่ผลักดันเฮานะครับ อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้เฮามีกำลังมีพลังใจในการที่สิเฮ็ด เพื่อพี่น้องอ่าประชาชนนะครับ
หลังจากเขามาในจุดนี้แล้ว เอ่อในนักการเมืองท้องที่ท้องถิ่นเรา จะเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่ที่เขามาเห็นเราจะเปลี่ยนแปลงอีหยัง
โอ้ครับ อยากแห้งครับอาจารย์ก็ คือเข้าเขามาในช่วง การการเป็นนักการเมือง ในตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลนี่มันจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนาะครับจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติก็คือเป็นคนที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารซึ่งเขาจะบ่มีอำนาจในการวางนโยบายเขาสิบ่มีอำนาจในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับแต่ว่าเขาเสีย เอาปัญหา ที่สะท้อนมา มานำสู่สภาแล้วก็นำเสนอผู้บริหารให้เพิ่นดำเนินการในสิ่งที่เฮาอยากได้ในสิ่งที่ไทบ้านมีปัญหาสิ่งที่บ้านอยากได้ แต่ว่าการนำเสนออ่าการนำเสนอบ่ว่าจะเป็นช่องทาง นำเสนอในสภาหรือช่องทางเฮ็ดเป็นหนังสือ เข้าตามระบบหรือช่องทางที่เฮาคุยกันด้วยในส่วนโตนะครับเพื่อผลักดันให้ ผู้บริหารเพิ่นได้ดำเนินการแก้ปัญหาให้พี่น้องหรือว่าเฮ็ดในสิ่งที่พี่น้องต้องการ บางสิ่งบางอย่างนี่ผมคิดว่า มันก็มีองค์คาพยพหลายอย่างที่สิเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันมันบ่เปลี่ยนแปลงตามเฮาอยากเห็นอยากเป็นอยากได้หรือว่าพี่น้องประชาชนต้องการโดยด่วนนะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาอยู่นะครับซึ่งมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง อ่าบ่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายเพราะผู้บริหารแต่ละคนนโยบายมันสิบ่คือกันเนาะครับ อ่าหรือว่า อ่าเจ้าอ่าบุคลากรเฮาบ่พร้อมบุคลากรเฮาความรู้ความสามารถหรือหยังต่างๆมันก็เป็นองค์ประกอบหลายๆอย่าง อ่า อ่าตรงนี้นะครับ พอพอเข้าไปแล้วเฮาเห็นเฮาเห็นปัญหาเลยครับเฮาเห็นช่องว่างเฮาเห็นช่องว่างเห็นปัญหา อ่าซึ่งมันต้องแก้ไขหลายๆอย่างต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างต้องปรับปรุงหลายๆอย่าง อ่าซึ่งซึ่งผมคิดว่า เฮา อ่าควรสิมีการเปลี่ยนแปลง นะครับให้ให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ที่เฮ็ดมาก็ถือว่า อ่าทำหน้าที่บทบาทของสมาชิกสภาได้ได้เต็มที่แล้วครับได้เต็มที่ส่วนหนึ่งนะครับในในความรู้สึกของเจ้าของแต่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องจะมองจังใดอีกที่หนึ่งนะครับอ่าอย่างเรื่องการ อ่าอภิปรายในสภาหรือการนำเสนอปัญหาต่างๆผมก็ได้เฮ็ดหน้าที่อยู่ตลอดนะครับบ่บ่ได้ อ่าบ่ในบันทึกประชุมนี่จะมี มีการอภิปรายของผมนี่หลายกว่าหมู่นะครับหลายกว่าหมู่ในในหันแล้วก็การนำเสนอปัญหาต่างๆหรือการ คุยนอกรอบนะครับแล้วก็เอาโครงการต่างๆนำเสนอต่อฝ่ายบริหาร แต่ว่า หลายองค์ประกอบ บ่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่อง บริบทต่างๆของ ชุมชนเฮานะครับความต้องการเพราะว่างบประมาณของเฮามันมีจำกัดแต่ว่าความต้องการ มันหลากหลายนะครับมันหลากหลายมันต้องมาจัดสรรอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่า มันควรจะเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านี้ครับ
อืม จุดมุ่งหมายต่อไปครับ
จุดมุ่งหมายเป้าหมายของผมครับ รอบรอบนี้คือเขาเป็นสมาชิกสภา อยู่สี่ปีนะครับ ในจุดมุ่งหมายต่อไปนี่ผมก็ยัง ประเมินเจ้าของแล้วผมก็ว่าด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิของเฮานะครับอายุเฮาอยู่ระหว่างนี่นะครับสี่สิบเจ็ดผมสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันเป็นช่วงวัยที่เฮา สิพร้อมสิทุ่มเทกำลังแรงกายกำลังสติปัญญาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าผมอยากรอบนี้ผมผม อยากมาเป็นผู้กำหนดนโยบายเป็นผู้บริหาร นโยบายนะครับก็คืออาจจะอยู่ในสายของคณะผู้บริหารหรือแม้กระทั่ง ด้วยตนเองนะครับเป็นทางเลือกให้พี่น้องอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพราะว่าเฮาคิดว่าเฮามี สิ่งที่อยากเฮ็ดอยู่หลายอย่างซึ่ง ถ้าเฮาทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาคือเก่า ผมก็คิดว่าเฮาโอกาสที่เฮาสิเฮ็ดโอกาสที่เฮาสิเปลี่ยนแปลง ที่เฮาเป็นไปตาม ความต้องการที่พี่น้องประชาชนเสนอมานี่มันยากครับ ยกเว้นมีเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะครับก็คือเป็นผู้บริหารครับ
อ่าสุดท้ายนะครับก็คือจะฝากอิหยังครับผมฝากอิหยัง ให้ น้องๆหรือพวก อยาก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 มาทางนี้แน่นะ
โอ้ครับก็อยากเชิญชวนนะครับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวนะครับ ลูกหลานน้องนุ่งเยาวชนเฮาผมหูครับหลังจากเฮา มีการศึกษาเรียนจบปริญญาตรีหรือมีมีความรู้ความสามารถเนี่ย บ่อยากอยู่บ้านครับด้วยสาเหตุอย่างหลายอย่างมากมายนะครับ รายได้เฮาบ่มีนะครับสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดก็บ่มี แล้วก็เฮาก็ต้องไปแสวงหา อยู่ในเมืองใหญ่นะครับกับเปรียบเสมือนโลกสมองไหลล่ะอาจารย์ก็คือคนจบมาก็ต้องไปเฮ็ดงานทางอื่นนะครับกว่าจะโค้งกลับมา ก็ อีกดนนะครับบางคนก็อายุ เลื่อยเกษียณไปแล้ว นะครับแต่ว่าผมอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องลูกหลานเฮาเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็อยากให้อยู่บ้านเฮานะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ลูกหลานน้องนุ่งเฮาสามารถ เฮ็ดเป็นรายได้เฮ็ดเป็นอาชีพได้นะครับหรือแม้กระทั่ง อยากมารับใช้พี่น้องก็สามารถที่สิมาเล่นการเมืองท้องถิ่นนะครับเสนอตัวเป็น สมาชิกสภา ท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้ อ่าแล้วก็เพื่อหยังครับเพื่อว่า ให้ พี่น้องเฮาได้ประโยชน์จากลูกหลานได้ประโยชน์จากคนมีความรู้ ซึ่ง แล้วก็สิ่งที่อยาก อ่าอยาก อยากเว้าสู่ฟังนะครับก็คือว่า อ่าบางบางคนนะครับลูกหลานบางคนก็คิดว่าเออ นักการเมืองท้องถิ่นนี่เข้าไปก็บ่มีหยังดีนะครับบางคน สมาชิกสภาก็มีแต่ตาสีตาสา อ่าบ่มีความองค์ความรู้อีหยังนะครับ อ่าสิสิซอยเหลือพี่น้องได้นะครับโลกทุกมือมันเปลี่ยนไปครับถ้าน้องนุ่งคิดจังซั่นนะครับน้องนุ่งบ่มานะครับบ่มาเปลี่ยนแปลงนำกัน อ่าเฮาก็สิถูกมองว่าสภาท้องถิ่นเฮาเป็นสภาที่ อ่าบ่มีคุณภาพนะครับแต่ว่าถ้าน้องนุ่งคนมีความรู้เขามาซอยกันหลายๆโอกาสที่สิเปลี่ยนแปลงมันมีครับอ่าแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ อ่าแล้วก็ ก็แต่ว่าบางเทื่อเขาก็สิติดขัดที่ว่าโอ้ถ้าบ่มีเงิน หรือบ่มีบารมี อ่าก็คงจะบ่ได้รับเลือกเพราะว่า ถ้าเฮาเว้าตามความจริงนะครับการเลือกตั้ง ทุกส่วนทุกภาคมันก็ยังเป็นการเลือกแบบ ลักษณะคล้ายๆเดิมๆอยู่นะครับ เดิมๆหลายๆปีผ่านมานะครับโอกาสที่คนรุ่นใหม่จะขึ้นมามันยาก นะครับแต่ว่า บ่แม่นว่าเป็นไปบ่ได้ครับมันเป็นไปได้ อ่าเว้นเว้นไว้แต่เฮาเชื่อมั่นใน ในในกลไก อ่าความตั้งใจของเฮาบ่นะครับผมก็ ตอนผม ได้รับเลือกเนี่ย ผมก็วัดดวงคือวัดใจคือกันนะครับวัดใจพี่น้องว่าพี่น้อง เฮาเป็นคนบ่มีนะครับเฮามีแต่สติปัญญามีแต่ความรู้นี่ล่ะสิเป็น ตัวตอบแทนพี่น้องนะครับพี่น้อง อ่าสิ ตัดสินใจเลือกแบบใดนะครับแต่เพิ่นก็ยังให้โอกาสนะครับดังนั้นแล้วผมคิดว่าเฮาเฮายังมีโอกาสครับท้องถิ่นเฮายังมีโอกาสที่เฮาสิเปลี่ยนแปลงที่เฮาสิมีคนรุ่นใหม่เข้ามาหลายๆนะครับ อ่าสำคัญถ้าคนรุ่นใหม่เข้ามาหลายๆทัศนคติของคนเลือกพี่น้องประชาชนเฮา อ่าเลือก คนอีหลีนะครับเฮาบ่ได้เลือกว่าคนนี้เป็นญาติเฮาบ่ได้เลือกว่าอ่าคนนี้เป็นพี่น้องเฮานะครับแต่เลือกเขาที่ว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังให้ส่วนรวมนะครับบ่ได้เลือกว่าเขาเป็นคนสนิทเป็นคนที่อ่าเฮาญาติพี่น้องนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้อาจารย์ผมมองผมเชื่อมั่นจังซั่นครับ
อาจารย์ลงสมัคร เอ่อนายกรอบนี้ มีความมั่นใจอิหยังว่าสิได้มีจุดเด่นอิหยังไปสู้เขาอะนะครับ
โอ้เป็นคำถามที่พี่น้อง ถามบ่อยแห้งครับอาจารย์ นะครับผม อ่า พ่อ เผยเผยเผยใจว่าอยากลงผู้บริหารหรือลงนายกนะครับมีคำถามพวกนี้พังผู้ออกมาหลายแห่งอาจารย์นะครับว่าเฮา มีหยังนะครับสิสิไป อ่าที่ให้พี่น้องเลือก นะครับ ซึ่ง เป็นคำถามที่ทุกคนอยากได้คำตอบนะบางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ อ่า สท.บิ๊กจ่อยอ่าอายุก็ยังน้อย ประสบการณ์การเมืองก็ยังบ่กี่ปี อ่าแล้วก็สิไปสู่ผู้เพิ่นมี บารมีผู้เพิ่นมีฐานเสียง อ่ามีต้นทุน ได้จังใดนะครับ ผู้เพิ่นอยู่มาหลายปีนะครับ ผมคิดจังซี่ได้อาจารย์นะครับอ่าโดยธรรมชาตินี่ผมเป็นนักกีฬาเนาะอาจารย์ก็เป็นนักกีฬานะครับ ผมเชื่อมั่นว่า นักกีฬาทุกคนเนี่ย ถ้าเจ้าของมีความพร้อม ถ้าได้ลงสนามแล้วนะครับ ทุกคนทำเต็มที่ ทุกคนทุ่มเทให้กับการแข่งขันอย่างเต็มที่คือกันนะครับ อ่าทุกคนมีจุดดีดีจุดด้อยจุดเด่นบ่ต่างกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิใส่จุดเด่น กลบจุดด้อยเฮาได้จังใดนะครับ ครับคำถามที่พี่น้องเพิ่นถามว่า เฮา อาวุโสน้อย อายุน้อยบารมีน้อยนะครับ ผม ว่าจังซี่ได้ครับ ผมเนี่ย อายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ อายุคนอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ เรียนจบปริญญาทางด้านการเมืองการปกครองมาโดยตรงนะครับ ผมเฮ็ดอ่าผมคลุกคลีอยู่กับงานชุมชน งานพัฒนานะครับ มาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษานะครับ อ่า พอเป็นนักศึกษาแล้วเรียนจบมาผมก็ยัง มาเป็นนักพัฒนา เอ็น จี โอ ซึ่งคลุกคลีอยู่กับพี่น้องประชาชน นะครับ แม้แต่เฮ็ดงานระบบราชการ ผมก็ยังเกี่ยวข้อง กับงานมวลชน งานภาคประชาชนนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านงานเอกชน ถือว่าผม เข้าใจบริบทของภาคประชาชนชาวบ้าน เข้าใจบริบทของระบบราชการ เข้าใจบริบทของงานพัฒนางาน เอ็น จี โอ อ่านะครับ คือ ผม ผ่านงานพวกนั้นมา เบิดทุกด้านนะครับแม้แต่กระทั่งงานการเมืองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ คนอายุซ้ำนี่ความรู้ ประสบการณ์ในด้านนี้โดยตรงนะครับ บ่ได้ ด้อย บ่ได้ด้อยอาวุโสนะครับบ่ได้ด้อยอาวุโสและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าผมเนี่ย เป็นคนที่เฮ็ดหยังล่ะตั้งใจเฮ็ดเต็มที่ แล้วก็ใช้เวลาในการเฮ็ดทุ่มเทอีหลีอย่างเช่นเฮ็ดงานเฮ็ดกีเฮ็ดกีฬาผมก็เฮ็ดไปจนสุดนะครับเฮ็ดไปจนเต็มที่ อ่าไผสิไปคิดว่าเด็กน้อยหมู่บ้านนะครับสิก้าวไประดับประเทศได้ ระดับไทยอ่าฟุตบอลอาชีพได้นะครับ อ่าทั้งที่เฮาบ่มีต้นทุนหยังนะครับ เช่นเดียวกันครับ อ่าผมก็เชื่อว่านะครับ ด้วยนิสัยอุปนิสัยของเจ้าของนะครับแล้วก็ถ้าเจ้าของใส่ใจหยังแล้วเจ้าของเฮ็ดได้เต็มที่นะครับ อ่าแล้วก็ คนอายุระหว่าง สี่สิบนะครับสี่สิบถึงสี่สิบห้าเนี่ยสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้านี่มันเป็นช่วงที่เหมาะที่สิยังมีกำลัง อ่าสติปัญญากำลังกายกำลังใจนะครับพร้อมที่สิรับใช้พี่น้องประชาชนเพราะว่าผมนี่ก็บ่ฮู้ว่าเฮานี่บ่ฮู้ว่าเฮาสิอายุยืนยาวปานใด ให้ผมมาเล่นการเมืองมามาลงนายกตอนอายุหกสิบนี่ ผมคงจะบ่ไหวนะครับเพราะคนเฮามันร่างกายบ่คือกันบางคนก็แข็งแรงบางคนบ่แข็งแรงสติปัญญาเฮาอ่าหลังจาก หกสิบไปนั่นเฮาควรพักผ่อนนะครับเฮาควรพักผ่อนอ่าอยู่กับลูกกับหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใช้ชีวิตให้มันสงบสุขนะครับอ่าเพื่อไปสู่เป้าหมายในโลกเบื้องหน้าแล้วนะครับในช่วงหกสิบในความคิดผมได้ผมแบ่งแบ่งชีวิตผมจังสัตว์นะครับในช่วงสี่สิบต้นๆถึงระหว่างห้าสิบห้านี่ เฮาสมองเฮาดีพลังเฮาดีนะครับความคิดความอ่านเฮายังได้ ถ้าเลยไปกว่านั้นเฮาตกยุคได้ครับเจนใหม่สิมาแล้วได้ต่อไปนี่คนรุ่นใหม่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบเนี่ยรุ่นใหม่อ่ากว่าผมสิไปลงอีก สองสาม สมัยข้างหน้านี่ บ่ทันเขาล่ะครับความคิดความอ่านแต่เดี๋ยวนี้เฮาก็ยังบ่สู้รุ่นน้องๆได้แม่นบ่ครับ
อืม
อ่าผมผมคิดจังซั่นครับดังนั้นแล้วเฮาเนี่ยเฮามีโอกาส เฮามีโอกาสที่สิอ่าใช้ช่วงเวลานี่ล่ะในการแข่งขัน อ่าแล้วก็ ใช้เวลานี่ในการทุ่มเทให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าผมก็ พอเฮาเฮ็ดหยังดีๆให้บ้านเมืองแล้วเฮ็ดหยังเต็มที่แล้วช่วงเวลาที่เฮาพักผ่อนคือช่วงหกสิบปีนี่ให้เฮาพักผ่อนแบบอ่ามีความสุขซะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นผู้เฒ่าที่อยู่กับบ้านกับเมืองนะครับผมคิดจังซั่นครับ ครับขอบคุณครับ
อืม ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมอาจารย์บิ๊กจ่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ